สับศอกขวาศอกขวาซ้ายดอกมวยขวาลูกนี้ร่วง ทบต้นทบดอก สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูคู่เอกของรายการครับสุดยอดจริงๆจับตาดูให้ดีครับไม่ครบ5ยกด้วยกางเกงสีแดงขวามือนี่แม่คุณหน้าคุณตาสะท้านฟ้าตอนนั้นใช้หมูปิ้งอร่อยจุงเบยอายุ31ปีครับ7ปีนี้แล้วจากจังหวัดศรีสะเกษต่อยกัน30กันยายน2561ครับ123ปอนด์วันนั้นพบกับกางเกงสีน้ำเงินก็คือเดชฤทธิ์ ศ.เพ็ญประภาจากมหาสารคามครับอายุ24ปีห่างกันถึง7ปีครับดูดิครับเดินลุยไล่เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เตะซ้ายหน้าเป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้าดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับดูในจังหวะนี่นะครับเดินค้ำศอกเข้าไปสะท้านฟ้าอดีตแชมป์118ปอนด์ของช่อง 7HD มวยไทย7สีเดินสาวมารัวใส่กันแล้วครับแม่แข้งซ้ายเตะซ้ายหน้าเดชฤทธิ์โอ้โหจะเตะซ้ายโดดแทงขวาเลยครับแม่ ฮิรันม้วนแผ่นดินแต่ว่าไม่ถึงแผ่นดินครับอยู่กลางอากาศไม่โดนครับ โดน เข้าแล้วลุยสับศอกใส่ ลวกใน จับเล่นเหลี่ยมครับเดินเข้ามาโอ้โห แม่จะเข้าไปครับจะใช้ความเก๋าสะท้านฟ้าโดนแล้วครับจังหวะดังจากโดนศอกก็ด้วยเอาคืนครับฮิรันม้วนแผ่นดินศอกกลับเอามาลุกไล่ใหญ่แล้วครับอุ้ยโดนลูกนี้ครับอ้าวหมดยกโอ้โหท่ามกลางเสียงระฆังหมดยกพอดีพระระฆังช่วยครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีฮุกซ้ายฮุกซ้ายนี่ครับ จุดนี้นะครับวิ่งเลยครับโดนสวนเหมือนกันเสียบมาเตะลูกนี้ กลับมาชมกันต่อครับ3ยกผ่านยกนี้ไฮไลท์ดูให้ดีครับยกที่4จบยกนี้แล้วก็มีอะไรเด็ดๆให้ดูด้วยโอ้ยเดินเข้ามาโดนขวาครับเดชฤทธิ์ต่อยขวาฮุกขวาเข้าไปเต็มขมับเลยครับ จุดนั้นแหละครับจุดสำคัญเอาโอ้ยจะก้มเข้ามาโดนแล้วครับเอ้าหมัดขวาฮุกขวาอ้าวโดนนับแปดไปแล้วครับเดชฤทธิ์จับตาดูให้ดีครับเดชฤทธิ์โอ้ my god โอ้โหลูกพี่ของทางด้านของสถานฟ้าครับแม่เฮแล้วครับแต่เฮก่อนแล้วเป็นยังไงเล่าเดินลูกไร่ครับเอานับ8คืนให้ได้ครับเดชฤทธิ์หรือว่าเอาน็อกไปเลยครับ แกเดินรัวแล้วอ้าวจับนายจะตีสะท้านฟ้า <laughs> ดูดิครับอากับกริยาของชาวต่างชาติความมันอย่างนี้นะครับมวยไทย7สีจะพลิกจะล็อกหรือเปล่าโอ้ยพลิกล็อกไหมจับมาจะเข้าหมัด1 2สับศอกเอาละครับรับเยอะๆนี่ไม่ได้เอาหัวออกนอกเชือกเลยครับมารัวแล้วโอ้เดชฤทธิ์รัวแล้วครับทั้งหมัดทั้งศอก1 2 3ที4ที5ที6โอ้ยมาเป็นชุดเลยครับเอาอยู่หรือเปล่าสะท้านฟ้า หายเมาหรือยังหายเมาหรือยังโดนอีกแล้วล่วงจนได้ครับต้องนับ8ครับอาจารย์ธนวัฒน์วงศาสารโบกมือเลยครับโอ้โหได้นับก่อนแต่ว่าโดนแล้วครับโดนชุดใหญ่มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีเกิดอะไรขึ้น เดชฤทธิ์แกห้าวจริงๆสับศอกหนึ่งหมัดขวาโอ้โหนี่แหละครับแม่มีรอยแตกด้วยโอ้โหได้นับ8ก่อนแต่สุดท้ายเขาเอาคืนครับเอาคืนนี่โอ้ยเจ็บหนักด้วยครับวันนั้นวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ